แห่แก้บนไอ้ไข่ที่วัดเถรพลาย หลังถูกรางวัลที่ 2 ที่ 3 และเลขท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเถรพลาย ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่มีผู้นำไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขนาดเท่าองค์จริงมาถวายให้กับวัดหลังจากขอพรหลวงพ่อสีชมพูและบนบาน ได้สมความปรารถนาซึ่งมีพิธีบวงสรวงไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยชาวบ้านต่างมาจุดธูปบูชาและอธิษฐานขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พร้อมกับหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแผงค้าที่มีแม่ค้านำมาจำหน่ายในวัด ซึ่งหลังออกผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผู้ถูกรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 เลขท้าย 3 ตัวและเลขท้าย 2 ตัวหลายราย ซึ่งได้เดินทางนำสิ่งของมาแก้บนไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ที่อยู่ในวัดเถรพลายจำนวนมากโดยตลอดทั้งวันได้มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ยอดเจดีย์เนื้อสำริดอายุกว่า
ได้ขนาดนี้ยังเสียดายรางวัลที่ต้องอีก ยินดีว่าไม่ได้
300 ปี พร้อมทั้งปิดทองมีดตัดหวายลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดยาว
และอันนี้ เลข ท้ายสามตัวใช่ไหมครับ ถูก
520 เซนติเมตร สูง 120 เซนติเมตร น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัม หลังจากนั้นได้ไปกราบไหว้ไอ้ไข่พร้อมนำของถวายแก้บนน้ำแดงประทัดของเล่น และรูปปั้นไก่มาถวายตลอดทั้งวันจนเสียงประทัดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งวัดตลอดทั้งวัน ทางด้านนางสาวชรัญญดาจำปาทองอายุ 32 ปีแม่ค้าขายขนมที่เดินทางมาปิดทองและนำน้ำแดงมาแก้บน ได้กล่าวว่ามาขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมบูชาไอ้ไข่แล้วขอโชคลาภจึงได้หาซื้อเลข 98 และเลข 523 ซึ่งเป็นเลขทะเบียนรถหลังผลออกรางวัลจึงนำมาตรวจดูเลข 813523
ค่ะมีพี่สาวถูกรางวัลที่สอง จำนวนสองใบค่ะซื้อสองใบ
ซึ่งตรงกับรางวัลที่ 3 ทำให้ดีใจตื่นเต้นมากที่ได้โชคใหญ่รวมเกือบ
แล้วก็ มี คนที่มาซื้อหวยที่แผงที่วัดค่ะ เขาจะถูกรางวัลที่สาม
200,000 บาท นอกจากนี้ยังมีนางสาวสำเรียงวังกรานอายุ
แล้วก็รางวัลสามตัวหน้าแล้วก็สองตัวท้าย
65 ปีกำลังเดินทางไปขึ้นเงินหลังได้โชครางวัลที่ 2 จำนวน
ค่ะซื้อที่แผงที่วัด
2 ใบจากการซื้อสลากหมายเลข
เขาไปขึ้นเงินรางวัลค่ะ
071298 และเลขท้าย 2 ตัวเลข 98 รวม 6 ใบ ซึ่งก่อนเดินทางไปขึ้นเงินได้มาจุดประทัดแก้บน 10,000 นัดก่อนออกเดินทางโดยนางสาวทุเรียนสังสุวรรณอายุ
ก็ รางวัลที่สองซื้อสองใบค่ะ ประมาณ
43 ปีแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะก็เขา
และเป็นน้องสาวของผู้โชคดีได้นำภาพถ่ายของพี่สาวมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูด้วย
จุดธูปบอกไอ้ไข่ไว้ค่ะ จ้ะแล้วก็บนจุดประทัด 10,000 นัด ก็คือเขามาแก้บนเรียบร้อยแล้วจ้ะค่ะ
อันนี้คือลอตเตอรี่ของพี่ที่เขาถ่ายเอาไว้ใช่ไหมก่อน
จ้ะที่เขาถ่ายไว้ให้ค่ะว่าเขาถูกรางวัลใดบ้างจ้ะ ค่ะ